สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรีวิวครึ่งสปอยครึ่งนะครับหนังที่ผมจะมารีวิวในวันนี้คือ Nobody นั่นเองนะครับผมก็เป็นหนังแบบว่าแนวแนวแอคชั่นหน่อยแล้วก็มีเหมือนกับโปรดิวเซอร์ของจอห์นวิกเข้ามาร่วมด้วยอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมรู้เบื้องต้นนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำการบ้านเยอะพอดีว่าไปโรงหนังแล้วก็เออไม่รู้จะดูเรื่องอะไรดีเนาะช่วงนี้หนังแบบไม่ค่อยนี่เลยแล้วเราก็เราก็เหมือนกับว่าดู ก็อดซิลล่า เวอร์ซัส คอง มานานนะดูหลายรอบนะครับแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยมีหนังอะไรน่าดูลงช่วงนี้ก็เลยแบบอ่ะสักหน่อยนึงอะไรอย่างงี้เห็นบอกเป็นหนังแบบว่าผู้ผู้โปรดิวเซอร์ของจอห์นวิกนะครับผมคือปกติผมไม่ดูจอห์นวิกนะอืมผมอ่ะเป็นคนไม่ชอบหนังแนวแอคชั่นไม่ใช่ไม่ชอบแบบเกลียดนะแต่ว่าปกติแล้วไม่ค่อยดูเออแต่ว่าเอาซะหน่อยก็เลยไปดูนะครับก็คือธีมเรื่องมันก็ดูน่าสนใจอ่ะแบบว่าเป็นพระเอกคนหนึ่งที่มีชีวิตธรรมดาธรรมดาแล้วก็ชื่อเรื่องก็ดึงดูดนะ Nobody เออแบบว่าเป็นคนไม่ค่อยธรรมไม่ค่อยแบบสำคัญเป็นคนธรรมดาอะไรอย่างงี้ก็ไปดูด้วยความไม่คาดหวังอะไรเยอะนะครับผมก็เดี๋ยวมารีวิวเลยนะครับสี่ประเด็นที่จะพูดถึงเรื่องของรีวิวก่อนอื่นเลยเรื่องนี้ผมว่าก็ค่อนข้างจะสนุกในแบบของมันนะครับคือบอกเลยว่าเรื่องนี้พระเอกนะครับผมคุณฮัสมันเซลเนี่ยก็แบกไปแล้วครึ่งเรื่องนะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆรู้สึกว่ามันเป็นแนวที่เหมือนกับว่าพระเอกก็มีครอบครัวใช่ไหมแล้วหนังมันจะเล่าให้ฟังก่อนว่าพระเอกคนนี้มีชีวิตที่ธรรมดาแบบไหนแล้วก็มีชีวิตที่มันดูห่วยแตกประมาณไหนเออผมดูแล้วผมรู้สึกว่าผมผมรู้สึกว่าดูแล้ว connect กับพระเอกยังไงก็ไม่รู้นะผมว่าผมเป็นคนที่เหมือนกับเฉยๆเป็นคนที่ค่อนข้างแบบชิลๆชีวิตอะไรเงี้ยเออรู้สึกว่าผมเชื่อมต่อกับพระเอกยังไงก็ไม่รู้รู้สึกเหมือนพระเอกนั่นแหละเออแล้วเราก็จะเห็นว่าพระเอกเนี่ยเขาดำเนินเนื้อเรื่องไปแล้วเขาก็มีงานการทำอย่างนี้แล้วชีวิตอ่ะมันดูไม่หวือหวาเลยมันดูแบบเรียบมากเออแต่ว่า พอเราดูไปแล้วเนี่ยอารมณ์ของหนังอ่ะมันค่อยๆค่อยๆสูงขึ้นค่อยๆสูงขึ้นแล้วเหตุการณ์ที่พระเอกเขาได้เจอเนี่ยมันก็พาให้เราอ่ะอินไปกับตัวละครของพระเอกได้เป็นหลักนะครับผม คือเหมือนเนื้อเรื่องอ่ะ มันไม่ได้เล่าในเชิงครอบครัวเยอะขนาดนั้นเออเหมือนกับมันชี้ไปที่พระเอกมันเหมือนกับประเด็นที่ผมบอกไงว่าพระเอกแบกเรื่องทั้งเรื่องจริงๆเออส่วนเนื้อหาของหนังเรื่องนี้ผมเห็นหลายสำนักวิเคราะห์กันว่ามันดูคล้ายกับจอห์นวิกเออแต่ว่าอย่างที่บอกผมไม่ได้ดูหนังแอคชั่นเยอะนะครับผม เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้ดูจอห์นวิกมาก่อนเพราะไม่ได้ดูจอห์นวิกมาก่อนแล้วอย่างที่ผมบอกว่าไปดูหนังเรื่องนี้โดยที่ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะ พอไปดูปุ๊บมันตื่นเต้นเออผมจะบอกว่าเนื้อเรื่องของหนังอ่ะมันค่อยๆไล่ไปอุณหภูมิค่อยๆเดือดขึ้นเดือดขึ้นเดือดขึ้นอืมแล้วผมก็ไม่ได้ดูตัวอย่างด้วยหนังเรื่องนี้ไปดูแบบด้วยความ blank มากเลยอ่ะเออเออแบบว่ามีอ่านรีวิวสำนักนู้นสำนักนี้นิดหน่อยเออแต่พอไปดูแล้วเนี่ยผมว่ามันโอเคนะอย่างที่ผมบอกว่าโชคดีที่ไม่ได้ดูจอห์นวิกนะครับแล้วก็มันจะมีคำหนึ่งที่พี่จีนสกู๊ปวิวไฟเดอร์ชอบพูดว่า หนังบางเรื่องอ่ะเราไม่ต้องดูตัวอย่างไปก่อนนะและเราจะไปสนุกกับเนื้อเรื่องในหนังได้ดียิ่งขึ้นเออผมก็รู้สึกว่าอารมณ์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะในระหว่างที่ผมดูไปผมก็เออเว้ยเฮ้ยอันนี้เซอร์ไพรส์ดีแล้วทำไมพระเอกมันถึงเป็นแบบนี้แล้วทำไมพระเอกมันถึงทำแบบนี้ในสถานการณ์แบบนี้แล้วทำไมคนข้างนอกเนี่ยถึงมาทำแบบนี้กับพระเอกเออเราดูไปแล้วเราก็เออรู้สึก อินค่อยๆอินกับเนื้อเรื่องไปแบบว่าไม่ต้องรีบร้อนอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดู trailer ไปก่อนนะอันนี้ส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่าบางครั้งอ่ะเวลาที่เราดู trailer ไปก่อนอ่ะเมื่อต้นคลิปพูดถึงเรื่องก็อดซิลล่าผมไปดูก็อดซิลล่าครั้งแรกสุดเลยผมจำได้ว่าผมอาจจะลุ้นว่าฉากนี้มันจะมาเมื่อไหร่ฉากนี้มันมาตอนไหนอะไรพวกเนี้ยมันจะมี feeling นั้นนะครับซึ่งไม่ใช่แค่ก็อดซิลล่าหรอกจริงๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่องไหนถ้าเราดู teaser มาประมาณนึงแล้วอ่ะมันจะมี feeling นั้นอยู่แต่ว่าการที่เราไปดูหนังโดยที่ไม่ได้มีอ่า background เลยอะไรเงี้ยแล้วหนังมันออกมาแบบนี้เราก็จะค่อนข้างระทึกได้มากกว่าอ่าแต่ก็มีจุดที่อาจจะต้องระวังสำหรับตัวผมเองเวลาที่ไปดูหนังพวกเนี้ยที่ไม่ได้แบบแตะ teaser ก่อนเลยนะจะตามไม่ค่อยทันดีว่าหนังเรื่องนี้ไม่มีความซับซ้อนเออเป็นเป็นเป็นความโชคดีของผมที่ค่อนข้างจะเก็บเนื้อเรื่องได้ค่อนข้างโอเคนะครับส่วนประเด็นรีวิวประเด็นที่สามที่ผมอยากจะพูดถึงคืออารมณ์หนัง ผมจะบอกว่าหนังเรื่องนี้พระเอกแม่งไม่ธรรมดา <laughs> คือเราไม่รู้ก่อนเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพระเอกบ้างใช่ไหมพระเอกมี background เป็นยังไงมันไม่มีการเล่าละเอียดขนาดนั้นแล้วเราก็ไม่ได้ดู teaser ไปก่อนเราก็ไม่เห็นอะไรมาก่อนใช่ไหมแล้วหนังอ่ะมันจะมีจุดที่ไปถึงจุดหนึ่งที่พระเอกอ่ะเขาได้ไปทำอะไรบางอย่าง แล้วมันก็เชื่อมไปยัง แก่นแท้ของหนังเรื่องนี้คือตัวตนของพระเอกเออว่ามันเป็นยังไงแล้วมันมีการเล่าเรื่องในลักษณะที่ว่าผมใช้คำว่าตามที่ตามที่เขียนไว้เลยครับ อารมณ์หนังเนี่ย ขึ้นแล้วมันลงไม่ได้คือถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบเป็นน้ำในกาใช่ไหมผมบอกว่าหนังเรื่องนี้มันเหมือนกับว่าค่อยๆอุณหภูมิมันค่อยๆเดือดขึ้นเดือดขึ้นเดือดขึ้นใช่ไหมพอเดือดขึ้นเดือดขึ้นเดือดขึ้นปุ๊บเนี่ยพอมันเดือดเต็มที่แล้วแบบถ้าเป็นกาต้มน้ำที่มีเสียงร้องใช่ไหมพอวีดปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้อารมณ์เนี้ยมันเหมือนวีดไปทั้งเรื่องเลยอ่ะคือมันมันเดือดจนไม่แบบไม่มีแรงไม่มีจุดให้เราแบบพักหายใจขนาดนั้นนะเออมีจุดแบบว่าเพลาลงมานิดนึงเสร็จปุ๊บเดือดต่ออะไรเงี้ยคือมันมันไม่สามารถลงมาเป็น feeling ที่ สบายๆได้แล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามัน มันเต็มที่อะถ้ามาถ้าหนังมันมาขนาดนี้แล้วอ่ะกูเต็มที่เลยก็ได้อ่ะสนุกให้เต็มที่กับสิ่งที่พระเอกมันทำนะครับเอออะไรอย่างนั้นไปนะก็ถือว่าเป็นเป็น feeling ที่ผมค่อนข้างโอเคนะเพราะว่าถ้าเหมือนเปรียบเทียบกับหนังในแนวที่มันเป็นหนังอ่ะเหมือนกับว่าการเล่าเรื่องจริงๆแล้วมันจะเป็นลักษณะที่ชีวิตดีๆใช่ไหมแล้วก็ร้องไห้หนักมาก แล้วก็มาถึงจุดนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยมันจะเป็นฟอร์มมันจะเป็นฟอร์มประมาณนั้นนะครับคือมันมันจะมี conflict ของมันแต่ว่าพอหนังเรื่องนี้พอร้องไห้หนักมากเสร็จปุ๊บอ่ะก็ยาวเลยนะครับเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเออก็คือแบบไม่มีการพักผ่อนไม่คือเหมือนกับ การเล่าหนังของเรื่องนี้มันจะเป็นลักษณะที่ว่าขึ้นแล้วขึ้นเลยอืมว่างั้นเถอะไม่มีการแบบว่าให้พักให้พักหายใจกันเลยทีเดียวนะครับผมอ่าแล้วก็ตอนช่วงท้ายๆของหนังเนี่ยผมก็จะมี feeling ว่าพระเอกเนี่ยมันแบกมาทั้งเรื่อง เออการที่มึงแบกมาทั้งเรื่องแล้วหนังมันมาเป็นแบบนี้ ไคลแม็กซ์ประมาณนี้แล้วมันจะมีช่วงต่ออีกนิดนึงไปช่วงจบแบบนี้ เออผมก็รู้สึกว่าเป็น feeling ที่พระเอกเนี่ย สมแล้วอะที่มันที่มันดำเนินเนื้อเรื่องโดยที่แบบว่าเราอะไม่ต้องพะวงตัวละครอื่นเยอะเนาะแล้วก็ความเป็นเหตุเป็นผลเริ่มไม่ค่อยมีช่วงท้าย <laughs> ครับผมคือมันมีตัวร้ายของเรื่องนี้ออกมานะครับแล้วปะทะกับพระเอกเนี่ยมันจะเกิด feeling ที่ผมอะรู้สึกว่า คือถ้าเป็นหนังแอคชั่นทั่วไปผมผมผมไม่ชำนาญนะแต่ว่าผมก็จะ feeling ได้ประมาณว่าต่อให้เป็นหนัง Fantasy แนวที่ผมชอบดูเนี่ยผมก็จะรู้สึกว่าถ้ามีตัวเอกแล้วมันมี conflict อะไรบางอย่างที่พระเอกต้องทำภารกิจหรือต้องปกป้องคนที่ตัวเองรักอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกได้ใช่ไหมว่าตัวร้ายเนี่ยมันเป็นมันจะมันจะยิ่งใหญ่มากแล้ว มันจะมีนิยามคำหนึ่งได้ว่ามึงอย่าไปยุ่งกับไอ้ตัวร้ายตัวนี้อืมหนังเรื่องนี้ เขาเล่าประมาณนั้น แต่มันกลับเป็นมุมกลับพลิกให้เห็นเลยว่าพระเอกของเราไม่ได้กลัวตัวร้ายตัวนี้เลยเออแล้ววิธีการรับมือของทั้งสองฝ่ายเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าสนใจนะเออเป็นหนังแนวที่ผม ไม่ได้สัมผัสอารมณ์แบบนี้มาค่อนข้างนานเนื่องจากไม่ค่อยดูหนังแอคชั่น <laughs> นั่นนะแต่ว่าผมอ่ะใช้คำว่ามันกับหนังเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็ การ ที่ปะทะกันฉากแอคชั่นต่างๆนานาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหนือกว่าหนังแอคชั่นล่าสุดที่ผมเคยดูนะผมรู้สึกว่าการดูหนังแอคชั่นประมาณเนี้ย มันเออมันก็ไม่มี feeling ที่ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นได้ขนาดนี้แล้วอ่ะเออเพราะว่าอย่างอย่างหนึ่งก็คือว่าเรามันมี feeling อ่ะลุ้นไปกับพระเอกแต่ว่ามันไม่ใช่ลุ้นแบบสเกลที่ห่างเกินไปนึกออกปะเพราะว่าตัวร้ายมันร้ายจริงแต่ว่าพระเอกเราก็ไม่ธรรมดาไงเออมันก็พอจะมีความให้ลุ้นว่ามันสูสีกันได้ไหมวะเออแล้วหนังมันก็เล่าให้เรารู้สึกแบบนั้นได้จริงๆอ่าอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่หนังทำได้แล้วผมก็รู้สึกอย่างที่ผมบอกว่าพระเอกมันเป็นคนแบบนี้ แต่พอมีเหตุการณ์ที่ทำให้พระเอกต้องไปในทางนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็อินไงอย่างที่ผมบอกว่าตัวตนของพระเอกเนี่ยมันมีความคล้ายกับเบื้องลึกในจิตใจของผมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เออประมาณนั้นนะครับผมอ่ะ part รีวิวก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าสู่ part spoil กันนะครับ part spoil อ่าก็ต้องบอกเลยว่าการเปิดตัวหนังเนี่ยมันเล่าก่อนว่าคือคือเดี๋ยวก่อนก่อนเล่าตัวตัวเรื่องของพระเอกจริงๆมันจะเป็นการเปิดให้ว่าพระเอกอยู่ในคุกเนี่ยครับเป็นภาพที่ผมขึ้นให้ดูเลยมันจะเป็นภาพนี้เหมือนกับว่าพระเอกไปก่อคดีอะไรมาแล้วทีนี้เนี่ยหนังมันจะเล่าว่าพระเอกเนี่ยมีชีวิตประจำวันที่แสนเรียบง่ายอยู่กับครอบครัวแล้ววันหนึ่งมันมีโจรขึ้นบ้านนะครับแล้วตอนนั้นน่ะลูกชายของพระเอกนะครับผมของคุณฮัสแมนเซลเนี่ยเขาก็มาต่อสู้คนร้ายมาช่วยกันแต่ว่าโชคดีว่าที่เป็นโจรกระจอกนะเขาก็เลยเอาแค่ของไปแล้วพระเอกเนี่ยก็ เหมือนกับว่าไม่ได้ทำอะไรโจรอะทั้งๆที่มีโอกาสหนึ่งที่เขาอาจจะใช้ไม้กอล์ฟตีไอ้โจรได้แล้วนะแต่เขาไม่ทำลูกชายก็เลยโมโหด้วยว่าทำไมพ่อไม่ทำวะอะไรเงี้ยเออก็มี feeling ประมาณนั้นนะครับผมแล้วต้องบอกเลยว่า หนังเรื่องนี้มันมันมันเหมือนกับว่าปมอ่ะให้เห็นว่าพระเอกอ่ะดูแบบกระจอกงอกง่อยซะเหลือเกินนะขนาดภรรยายังแซวได้ตลอดเลยอะว่าแบบเนี่ย ไม่ทันรถขยะตอนเช้าอีกแล้วใช่ไหมในแบบว่าชีวิตประจำวันอะไรพระเอกก็จะดูแบบเซ็งๆว่าโอ้โหกูทำอะไรไม่สำเร็จไปหมดเลยเนาะอะไรอย่างนี้มันมี feeling ประมาณนี้แม้กระทั่งเรื่องที่ว่าโจรขึ้นบ้านแล้วพระเอกไม่ทำอะไรโจรเนี่ยยังเป็นเมาส์มอยเพื่อนบ้านยังเมาส์มอยเลยว่าเฮ้ยอย่าให้มันขึ้นบ้านผมนะถ้ามันขึ้นบ้านผมนี่ผมกระทืบมันเละเลยอะไรเงี้ยคนก็ยังแซวเหมือนพระเอกดูไม่ได้เรื่องไปหมดเลยอะแต่ว่าเนื้อเรื่องพอมันไปถึงฉากบนรถเมล์ผมใช้คำว่าฉากเปิดสงครามโดยที่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นฉากเปิดสงครามนึกออกปะ <laughs> คือมันจะมีแก๊งนักเลงคือมันจะมีช่วงหนึ่งที่พระเอกนั่งรถเมล์ไปแล้วก็มีผู้โดยสารอยู่ประมาณนึงมีคนขับใช่ไหมแล้วทางพวกนักเลงกลุ่มหนึ่งมันขึ้นมาซึ่งไอ้นักเลงกลุ่มนี้กลายเป็นคีย์ที่ทำให้พระเอกเนี่ยต้องดำเนินภารกิจศึกใหญ่หลวงของหนังเรื่องนี้นะครับอ่าต้องบอกก่อนเลยในส่วนของพระไอ้พวกนักเลงที่ขึ้นมาบนรถเมล์เนี่ยมันก็มีเรื่องกับพระเอกแล้วพระเอกเนี่ยมัน มันเหมือนกับว่าได้ปลดปล่อย ตรงเนี้ยเราจะได้เห็นฉากแอคชั่นที่โคตรดุเดือดเลยและเราก็จะได้เห็นฉากหวาดเสียวหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นซึ่งผมใจคอไม่ดีเลยว่าโอ้หนังแอคชั่นแนวนี้มึงเล่นกันอย่างนี้เหรออะไรเงี้ยไอ้พวกนักเลงบนรถเมล์โดนซ้อมกระจุยกระจายเลยนะครับผมอ่าแล้วตรงฉากสุดท้ายก็คือมันเล่นงานคนคนหนึ่งซึ่งเป็นน้องชายของตัวร้ายครับตัวร้ายผมอ่ารู้สึกจะชื่อว่ายูเลียน คุสเนซอฟนะครับผมเป็นไม่น่าจะเป็นคนรัสเซียแหละดูจากนามสกุลแล้วนะครับผมก็ไอตัวนี้เป็นตัวร้ายเป็นอารมณ์ประมาณมามาเฟียแล้วกันประมาณนี้ไอ้นี่เนี่ยฉากเปิดตัวของยูเลียนนะครับที่เป็นตัวร้ายเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรโหดนะอืมฉากยังติดตาอยู่เลยไอฉากที่มันแบบโชว์พาวอ่ะเออมันมีฉากให้เห็นว่ายูเลียนเนี่ยเขาก็เป็นระดับแบบว่ามาเฟียที่มีความเหี้ยมมีความโหดแล้วก็มีอิทธิพลมากมายเลยไม่กลัวใครนะครับแล้วพระเอกเนี่ยดันไปไปทำให้ไอ้น้องชายของไอ้คนเนี้ยตายนะครับ แล้วเรื่องราวเนี่ยมันก็เล่าว่ายูเลียนเนี่ยจะตามล้างแค้นให้น้องชายพอจะตามล้างแค้นให้น้องชายปุ๊บ ไอ้พระเอกก็อ่า คือต้องบอกว่าพระเอกเนี่ยมีเลือดนักรบอยู่ในตัวเยอะมากแล้วเขาเนี่ยเก่งจริงนะเขา ดูโหดก็จริงแต่ว่าอันนี้ต้องชื่นชมว่าเขาเป็นห่วงครอบครัวเขาก็ให้ครอบครัวไปอยู่ห้องใต้ดินอ่าพอไปอยู่ห้องใต้ดินปุ๊บไอ้พวกยูเลียไอ้พวกลูกน้องของยูเลียนมาบุกปุ๊บเนี่ยพระเอกก็ฉายเดี่ยวเลยบุกฆ่าลูกน้องของยูเลียนตายไปคือตอนแรกเนี่ยเป็นการตั้งรับก่อนแล้วก็สวนกลับนะครับผมเป็นเขาเรียกว่า counter attack ที่ทำให้ลูกน้องของยูเลียนเนี่ยตายเกลี้ยงเลยแล้วไอ้ยูเลียนเนี่ยก็มีความแค้นแล้วว่าแบบทำไมลูกน้องกูทำอะไรมันไม่ได้เลยวะอะไรอย่างนี้นะพอเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัวของยูเลียนที่เป็นตัวร้ายเขาก็เอาละถ้ากูเล่นถ้าเล่นถ้าไม่ได้ด้วยเล่ก็ต้องได้ด้วยกลแล้ววะรู้ว่ามีพ่อของพระเอกเออรู้ว่ามีพ่อของพระเอกอยู่แล้วก็ส่งคนไปจัดการพ่อของพระเอกซึ่งอันนี้ก็เซอร์ไพรส์อีกมันมีพ่อพระเอกกับเพื่อนพระเอกที่ เหมือนกับว่าอยู่ในที่ทำงานของพระเอกแล้วพระเอกก็ได้ไปเยี่ยมพ่อบ้างอะไรเงี้ยอืมตอนนั้นเนี่ยที่จะไปเก็บพ่อพระเอกพ่อพระเอกเอาปืนลูกซองยิงไอ้ลูกน้องของไอ้ยูเลียนเนี่ยตายคาที่เลยนะครับแล้วเราก็จะได้เห็นว่าอ๋อไม่ใช่แค่ลูกพ่อก็โหดไม่แพ้กันนะครับผมเออคือหนังมันมีสไตล์ประมาณนี้นะแล้วพอพระเอกเนี่ยผมบอกได้เลยว่าพระเอกไม่ธรรมดาคำว่าพระเอกไม่ธรรมดาเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แก้ปัญหาได้ทุกเรื่องเลยนะพอเริ่มเนี่ยศึกนี้ใหญ่หลวงนักเนี่ยผมเห็นปุ๊บเนี่ยเราจะได้เห็นเลยว่าพระเอกสามารถทำทุกอย่างเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านั้นๆได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นการถูกจับ ไปขังในเขาเรียกอะไรนะท้ายรถใช่ไหมอืมท้ายกระโปรงรถก็หนีรอดมาได้แล้วพอ รู้ว่าพ่อถูกเล็งถูกหมายหัวปุ๊บก็ไปช่วยพ่อได้แล้วมีการวางกับดงกับดักมีการเตรียมอาวุธมีการใช้อาวุธอย่างแบบสุดยอดมากเลยอ่ะผมรู้สึกว่าการต่อสู้ระหว่างพระเอกกับตัวร้ายมันมันนะครับอย่างที่ผมบอกว่าสเกลมันไม่ได้หนีกันเยอะพระเอกก็ไม่ธรรมดานะเว้ยแต่ว่าที่ผมรู้สึกขัดใจนิดนึงก็คือรู้สึกว่าพระเอกเนี่ยมัน พอพอคือคำว่าเก่งอ่ะมันไม่ควรจะเก่งเกินไปนึกออกปะ feeling เนี่ยมันกลายเป็นว่าแทนที่ผมอาจะรู้สึกว่าพระเอกมันไม่น่าไปหาเรื่องกับไอ้ตัวร้ายตัวนี้เลยตัวร้ายตัวนี้มันโหดมากกลายเป็นเรามารู้สึกตอนหลังอะว่าไอ้ตัวร้ายเนี่ยมันต้องมารู้สึกว่ากูไม่น่าไปหาเรื่องพระเอกเลย <laughs> พระเอกมันโหดเหลือเกินอะไรอย่างงี้เออเป็นอย่างนั้นจริงๆนะแล้วพระเอกมันโชว์พาวมันหักหน้าไอ้ยูเลียนเนี่ยเอาแบบ โคตรโหดอะเออผมรู้สึกว่าพี่พี่พี่แมนเซลของเราเนี่ยพี่ฮัทแมนเซลก็ได้ไปทำลายพวกโกดังใช่ไหมไปฆ่าลูกน้องแล้วก็ค่อย คือเยอะอะผมว่าผมว่าวีรกรรมเยอะของของพี่ฮัทแมนเซลนะครับพอการดำเนินเรื่องมันดำเนินไปดำเนินไปดำเนินไปปุ๊บเนี่ยผมก็ไปขัดใจอีกเรื่องนึงเหมือนกันว่าในศึกสงครามใหญ่ๆพระเอกพ่อพระเอกแล้วก็เพื่อนพระเอกเนี่ยไม่เป็นอะไรเลย อาจจะมีถูกยิงนิดนึงอะแต่ว่าไม่ถึงกับตายคือพอมีสามคนปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะตายไหมวะเออแต่ว่าไม่ตาย <laughs> อืมเก่งเหลือเกิน เออแต่ว่าก็ feeling ดีนะก็ถือว่าตัวละครที่เป็นพวกพ้องของพระเอกไม่ตายเลยอะ อันนี้ถือว่าโอเคเป็น happy ending ไปแต่ว่าอืมอย่างที่ผมบอกว่ามันขัดใจตรงที่ว่ามันดูโหดไปอ่ะ <laughs> แล้วก็ตัวร้ายผมก็รู้สึกว่าตัวร้ายมันก็โหดของมันนะแต่ว่ามันดูโหดแบบฉุนเฉียวโหดแบบว่ากูจะเอาอะอะไรเงี้ยเออเป็นเป็นแนวนั้นมากกว่าแล้วการที่ตัวร้ายอย่าง พี่ยูเลียนแกบุกรังของพี่ฮัทแมนเซลแล้วพอต่อสู้กันพี่แกดันอยู่เป็นคนสุดท้ายอืมอ่ะก็ก็ดีถือว่าเป็น last boss ก็อยู่ตัวสุดท้ายแล้วถูกพระเอกกำจัดไปเออผมก็รู้สึกว่าอื มันจริงๆนะครับ <laughs> การต่อสู้เออก็ก็ถือว่าเป็นการให้เราเห็นนะว่าพระเอกเนี่ยมันเก่งจริงนะครับไม่ใช่เก่งแค่ใช้กำลังแต่ว่าเรื่องของไหวพริบเรื่องของความฉลาดอะไรเงี้ยมีหมดเลยเออแล้วผมดูไปแล้วผมก็รู้สึกว่าโอ้ นี่มันคือยอดมนุษย์ชัดๆเลย <laughs> นะครับผมอ่ะประเด็นสุดท้ายของการ spoil นะครับผมก็ spoil ให้เห็นว่าพระเอกเนี่ยสามารถกำจัดยูเลียนคุสเนซอฟได้นะครับแล้วตอนนั้น ผมรู้สึกว่าพระเอกเป็น มนุษย์ที่สุดยอดใช่ไหมมันไม่ได้สุดยอดธรรมดานะเป็นมนุษย์สุดยอดที่โชคดีอืมเพราะว่า เนื้อเรื่องไม่ได้มีการ ขยี้ขนาดนั้นแต่ว่าเราก็จะได้เห็นว่าพระเอกเนี่ย คือคือคือ ไปมีเรื่องถูกไหมไปมีเรื่องบนรถเมล์แล้วไอ้คนที่ไปมีเรื่องด้วยเนี่ยดันเป็นแบบคนใหญ่คนโตอะไรเงี้ยความเดือดร้อนจะมาเยือนครอบครัวได้นางเอกจะเรียกว่านางเอกไหมเรียกว่าเมียพระเอกเนี่ยพี่เมียของพี่มัดพี่ฮัทแมนเซลก็เขาก็เรียกว่าก็ห่วงว่าผัวกูไปทำอะไรมาวะเนี่ยแล้วก็มีลูกสองคนด้วยเนี่ยลูกสองคนจะ ปลอดภัยไหมนู่นนี่นั่นก็กังวลนะครับแล้วพอไปอยู่ห้องใต้ดินอ่ะปลอดภัยไม่มีใครเป็นไรเออแล้ว ตอนสุดท้ายต้องบอกว่าภรรยาแกยอมรับได้ยอมรับได้เพราะว่าอะไรเราจะได้เห็นว่า อพอเกิดเรื่องตอนช่วงแรกที่ห้องใต้ดิน ภรรยากับลูกไปหลบห้องใต้ดินแล้วไอ้พวกผู้ร้ายบุกไปเนี่ยพระเอกจำเป็นต้องเผาบ้านทิ้งก็เลยต้องซื้อบ้านใหม่ในตอนท้ายนะครับแล้ว คุณ คุณเมียก็เป็นคนใจกว้างพอรู้ว่าเหมือนกับพระเอกจะมีเรื่องอีกแล้วก็ถาม เซลล์ขายบ้านว่ามีห้องใต้ดินไหมเออก็ดูแบบเป็น moment ที่น่ารักนะผมว่าอืมก็เป็นเป็นเป็นหนังเรื่องนึงที่ผมรู้สึกว่าดูไปแล้วก็สบายๆนะเพราะว่าพระเอกมันดูแบบมัน perfect ไปหมดเลยแม้ว่าตอนแรกเราจะดูมันเป็นคนที่แบบไม่เอาเรื่องเอาราวนะเออแต่ว่าหนึ่งคือก็เป็นคนที่รักครอบครัวเนาะขนาดมีเรื่องช่วงแรกๆที่ของของลูกสาวหายตอนที่โจรกระจอกมันปล้นน่ะพระเอกก็ยังของขึ้นเลยนะมึงขโมยของลูกสาวกูไปได้ไงมึงจะปล้นตังกูไปเนี่ยกูไม่ว่าอะไรเงี้ยเออมันก็เป็น feeling ที่ ค่อนข้างจะโอเคให้เห็นว่าพระเอกก็เป็นคนที่โหดเหี้ยมแต่ว่าก็มีความเป็นคนดีรักครอบครัวอะไรอย่างนี้เออก็ถือว่าเป็นหนังที่บันเทิงอีกเรื่องนึงละกันไปดูโดยที่บันเทิงโดยที่ไม่ตั้งใจนะครับเออแล้วอันนี้ผมติดใจนิดนึงว่าเห็นมีอ่าเป็น end credit ไม่แน่ใจว่าเขาจะเล่าไปถึงช่วงของคือไม่แน่ใจว่ามันจะมีภาคสองไหมอืมแต่ว่าเห็นเห็นข่าวเหมือนกันว่าเออ Nobody อาจจะมีภาคสองยังไม่ได้ตามละเอียดนะแต่ว่าเออถ้ามีภาคสอง อาจจะไปดูนะ <laughs> เพราะรู้สึกว่าเป็นหนังแอคชั่นเรื่องนึงที่รู้สึกว่าไม่ได้ชอบหนังแอคชั่นแบบนี้มานานแล้วเออก็โดยรวมดูแล้วลื่นๆสบายๆมีฉากหวาดเสียวเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าหนังอย่างที่ผมบอกว่าพระเอกมันดูเก่งเวอร์ไปนิดนึงอืมแล้วก็การสูญเสียในเรื่องของหนังแนวนี้ไม่มีก็ถือว่าเป็น happy ending แต่ว่าอยากให้มันมีให้ให้ขยี้ อารมณ์ความรู้สึกคนดูสักนิดนึงอืมแต่ดันไม่มีนะเพราะฉะนั้นองค์รวมผมชอบหนังเรื่องนี้แต่ว่าผมขอให้คะแนนไปที่ แปดเต็มสิบครับผม ก็ถือว่าโอเคนะอย่างที่บอก อืมแปดเต็มสิบก็หักคะแนนในส่วนของความไม่สมเหตุสมผลที่มันเกิดขึ้นละกันนะอ่าก็ประมาณนี้นะสำหรับหนังแอคชั่นที่ไม่ได้ดูมานานนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าท่านดูและชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ